เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะว่ามีประกันภัยรถยนต์เจ้าไหน ที่หากเราเกิดอุบัติเหตุแล้ว เขามีความคุ้มครองค่าศัลยกรรมจากอุบัติเหตุให้เราสูงสุดถึง 1 ล้านบาทเลยนะ เฮ้ย คือมันดีมาก สวัสดีค่ะทุกคน มีแม่ๆคนไหนไหมคะที่ชอบขับรถเอง หรือชอบขับรถพาลูกไปนู่นไปนี่บ่อยๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆเลยเวลาเราออกเดินทางบนท้องถนนเนี่ย นั่นก็คือประกันภัยรถยนต์ค่ะ เรียกว่าไม่มีไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ การเลือกประกันภัยที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ซึ่งประกันภัยรถยนต์ที่เราเลือกใช้นั่นก็คือ TIP Lady ของทิพยประกันภัยค่ะ มันมีความพิเศษยังไง และประกัน TIP Lady เนี่ยมันแตกต่างจากประกันภัยชั้นหนึ่งของเจ้าอื่นๆยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงเลือก TIP Lady มาเป็นประกันภัยรถยนต์ของเรา นั่นก็คือเขามี extra benefit ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรา อย่างเช่นว่าเขาจะมีการคุ้มครองค่าศัลยกรรมจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมูลค่าสูงสุดถึง 1 ล้านบาทเลยนะ ในกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วแบบเกิดความเสียโฉมนอกจากนี้นะคะเขายังคิดและก็ใส่ใจคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะ เพราะเขามีความคุ้มครองกระเป๋าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ รวมถึงทรัพย์สินในรถนะคะ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ หรือถูกโจรกรรมที่สำคัญนะคะสำหรับประกันภัย TIP Lady เนี่ยเขาก็มีการดูแลเป็นพิเศษ เราเรียกว่า extra benefit เลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ TIP Lady Service ค่ะ เขาเป็นศูนย์ช่วยแบบ 24 ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาบริการนำรถเข้าศูนย์หรือเข้าอู่แทนคุณด้วยค่ะ และที่แบบดีมากๆเลย สมมุติว่าเราต้องเข้าอู่ในแบบต่างจังหวัด ถ้ารถซ่อมเสร็จแล้ว เขาก็ยังมีบริการนำรถเรากลับมาส่งที่บ้านด้วย คือมันดีงามมากๆเลยนะคะ ทาง TIP Lady เขาก็จะมีบริการนำน้ำมันมาเติมให้ฟรีเลยนะคะ ฟรีๆเลยนะคะ 10 ลิตร เขาก็จะให้ปีละ1ครั้ง แต่ถ้าคุณบังเอิญแบบขี้ลืมจนน้ำมันหมดหลายๆครั้งเนี่ย คุณก็โทรเรียกเขาเข้ามาได้เลยค่ะ กี่ครั้งก็ได้ใน 1 ปีในระยะเวลาคุ้มครองนะคะ เพียงแต่ว่าน้ำมันฟรีเนี่ยให้แค่ครั้งเดียว แต่หลังจากนั้นคุณก็เสียค่าน้ำมันเอง เสียไปเถอะค่ะ แค่มีคนมาช่วยคุณเติมน้ำมันบนทางด่วนนี้มันก็แบบเป็นเรื่องที่ดีงามมากมายแล้ว ส่วน benefit อื่นๆ ใน TIP Lady Club เนี่ยก็จะมีมากมายสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ TIP Lady เพราะว่าเขาใส่ใจ แล้วก็ดูแลคุณผู้หญิงเป็นพิเศษจริงๆอะค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความประทับใจของเรานะคะ จากผู้ใช้จริงประสบการณ์จริงนะคะ ก็เลยอยากมารีวิวให้ทุกคนรู้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะมองหา หรือต้องการจะทำประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะแม่ๆก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้นะคะ ให้แม่ๆทุกๆคนนะคะเผื่อไว้ว่าเป็นตัวเลือกนะคะ ในการทำประกันภัยรถยนต์ในครั้งหน้าของคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ